อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ปรมาจารย์ ท่านใต้เท้า ชาวศาลาปิดฟ้าตะโกนเสียงดังต่างก็โศกสัน เทพารักษ์ที่ปกป้องคุ้มครองพวกเขามาทั้งชีวิตเดินมาถึงจุดจบของชีวิตแล้ว กระทั่งแก่ชราและรบจนตัวตาย ผู้คนกลางดินแดน สุขาวดี ต่างกรีดร้องด้วยความเศร้าโศก ผลลัพธ์นี้ทำให้พวกเขาไม่อาจยอมรับได้ เทพารักษ์ให้พวกเขามากมายเหลือเกิน ขจัดหายนะสู้รบเมื่อครั้งบรรพกาล แต่วันนี้เปลวเพลิงวิเศษดับมอด ปิดฉากความรันทด ขณะที่ชาวศาลาปิดฟ้าตกอยู่ในภวังค์แห่งความเศร้า สิ่งมีชีวิตอื่นๆกับผู้กล้าสูงส่งต่างครั่นคร้าม เปี่ยมด้วยความสนเท่ห์และไม่เข้าใจ เนื้อตัวแผ่ไอเย็น ชายชราผมขาวผู้นั้นมีความเป็นมาอย่างไรกันแน่ เขาเป็นผู้ปลูกเทพารักษ์แห่งศาลาปิดฟ้าหรือ นี่มันน่าตกใจเหลือเกินไม่มีผู้ใดไม่สั่นสะท้าน นี่ให้ความรู้สึกไม่สมจริงเป็นอย่างมาก ทำให้ผู้คนหนังหัวชาอย่างแท้จริง แม้แต่นกกระจอกกลืนฟ้าฉงฉีและสิ่งมีชีวิตร่างมนุษย์แห่งเขายีซานก็หวาดหวั่น รู้สึกว่าพบเจอกับปัญหาใหญ่เข้าแล้ว มีชีวิตอยู่ยาวนานไม่ได้ แปลว่าจะยิ่งใหญ่นับอะไรไม่ได้หรอกฉงฉีคำรามต่ำมันเตรียมพร้อมอย่างระมัดระวังโฮกชายชราผมขาวคำรามลั่นรูปร่างประหนึ่งเทพเจ้าปีศาจหนึ่งมือกำหมัดอีกหนึ่งถือดาบหักจดจ้องลำแสงกลางนภามองดูเถาวัลย์วิเศษที่ลุกไหม้ในตากลวงเผยความเจ็บปวด ตาแก่นี่อาจหาญลอบโจมตีข้ามารบกันอีกสักหน นกกระจอกกลืนฟ้าร้องตะโกนมันโกรธเคืองเป็นอย่างมาก เมื่อครู่ถูกฟันกรงเล็บหักเสียอย่างนั้น แม้จะเชื่อมต่อแล้วแต่สำหรับมันแล้วก็ยังเป็นความอัปยศอดสูอย่างหนึ่ง เมื่อมันอ้าปากสูดนภาปรากฏหลุมดำขนาดใหญ่หนึ่งหลุมจะกลืนกินผีแก่เข้าไป มันมีนามกลืนฟ้าย่อมมีเคล็ดวิชาล้ำค่าอันแข็งแกร่งยิ่ง ดวงตากลวงของชายชราเส้นผมปล่อยสยายเป็นเช่นเดิมแต่มือที่ถือดาบหักกำลังสั่นเขาส่ายหัวอย่างรุนแรงทันใดส่งเสียงคำรามทุ้มต่ำเส้นผมขาวโพลนพลิ้วไหว สังหาร ชายชราผมขาวตะโกนลั่นในใจมีความโศก เทพารักษ์กำลังกลายเป็นสายฝนศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถอยู่รอดได้อีกต่อไป ทำให้เขาเปี่ยมด้วยความชิงชังและจิตสังหาร ดาบเล่มนี้แฝงด้วยจิตสังหารจำนวนนับไม่ถ้วนหนึ่งเสียงแผดร้องหลุมดำถูกน้ำหั่นชายชราผมขาวทะลวงเข้าไปดั่งเทพเจ้าปีศาจ ดาบหักดั่งสายรุ้งคราบสนิมสีดำบนดาบหลุดร่วงกระจายรัศมีแสงอันไม่สิ้นสุด ทั้งสองสู้รบอย่างดุเดือดอักขระผนึกกำลังใช้แรงปะทะที่แข็งแกร่งที่สุดพุ่งชนกัน ปล่อยแสงสว่างสุกสกาวอย่างหาที่เปรียบมิได้ทำให้ไอหมอกกลางหลุมดำกระจายตัวพลุบเลือดแตกกระจายในตากลวงของผีแก่มีจิตสังหารอันน่าสะพรึงกลัว เขาปรากฏกายพร้อมกับคราบเลือดดาบหักส่องแสงประดุจพระอาทิตย์หนึ่งดวง นกกระจอกกลืนฟ้ากลางนภาแผดร้องอย่างโกรธาจะงอยปากถูกเฉือนจนขาดชุ่มโชกด้วยเลือด ต้องรู้ว่ามันใหญ่โตมโหฬารอย่างหาที่เปรียบมิได้ยาวไม่รู้ตั้งกี่ลี้ แม้จะงอยปากจะหักลงมาเพียงท่อนเดียวก็น่าตื่นตะลึงเช่นกันกระแทกผืนดินที่ห่างไกลเป็นหลุมแตกทลายฝูงชนหวาดผวาผีแก่แข็งแกร่งนักหลังจากสู้รบอย่างดุเดือดแล้ว ทำให้นกกระจอกกลืนฟ้าบาดเจ็บทำลายทุกอย่างจนพินาศย่อยยับอย่างดุร้าย นกกระจอกกลืนฟ้าทะยานฟ้าแผดร้องอย่างพิโรธบนฟ้าสูงบินคว้างไม่หยุดเจ็บปวดไปถึงไขกระดูก มันทรมานสุดแสนจะงอยปากที่แข็งแรงที่สุดบนร่างกายถูกฟันขาดเป็นท่อนจะให้มันทนได้อย่างไร ต้องรู้ว่ามันมีนามว่านกกระจอกกลืนฟ้า เคล็ดวิชาล้ำค่าบางส่วนมีความเกี่ยวข้องอย่างแน่นแฟ้นกับจะงอยปากของมัน และเมื่อตำแหน่งนี้ได้รับบาดเจ็บทำให้มันเขียดแค้น วิงอัครกะพริบนกกระจอกกลืนฟ้าเรียกจะงอยปากคืนมาเริ่มฟื้นฟูร่างกายที่บาดเจ็บ หลังจากวิวัฒนาการเป็นสิ่งมีชีวิตเลือดบริสุทธิ์พลังชีวิตก็เต็มเปี่ยมดั่งทะเลยากจะถูกโจมตีสังหาร นี่เป็นต้นทุนแห่งความเย้ยโลกาของมัน สิ่งมีชีวิตร่างมนุษย์แห่งเขาดาวตกทิศใต้ชงฉีและสิ่งมีชีวิตร่างมนุษย์จากเขาหยีซานต่างตะลึงงันความแข็งแกร่งของชายชรานี้เหนือความคาดหมายของพวกมันน่ากลัวเหลือเกินต้องเกิดสงครามดุเดือดเป็นแน่แท้ ฆ่าไปแล้วสามคำสุดท้ายแว่วมา เถาวัลย์แห้งเหี่ยวและใบไม้เหลืองของเทพารักษ์กลายเป็นเถ้าธุลีอย่างสิ้นเชิง ลอยล่องโปรยปลายกระจัดกระจายกลางนภา ขณะเดียวกันก็มีลำแสงตกลงมายังแผ่นดินสาดลงในหนองน้ำสามารถมองเห็นก้านอ่อนสีเขียวงอกออกมาหนึ่งชั้นกลางดินโคลนด้วยตาเปล่า มากด้วยพลังชีวิตมันแก่ชราและสิ้นลมที่นี่คืนกลับสู่แผ่นดินเกิดมาจากสวนบรรพกาลผืนนั้นและสิ้นชีพที่นี่เช่นกันลำแสงอันไม่สิ้นสุดเริงระบำคนมากมายอ้าแขนกลืนกินคำใหญ่เพื่อทำการชำระล้างนี่เป็นสายฝนศักดิ์สิทธิ์แม้รอคอยทั้งชีวิตหรือทั้งภพชาติก็ยากจะพบเจอสักครา ท่านใต้เท้าชาวศาลาปิดฟ้าต่างกำหมัดแน่น กระแสเสียงดังสนั่นหวั่นไหวแฝงด้วยความโศกเศร้าแต่กลับเปลี่ยนแปลงตอนจบนี้ไม่ได้ผู้อาวุโสเจ้าตัวเล็กพึมพำเช่นกันมองเห็นมันปิดฉากเช่นนี้ในใจทรมานอย่างยิ่งหอ วนคิดถึงช่วงเวลาที่ฝึกฝนและบำเพ็ญตนใต้ต้นเถาวัลย์แก่ น้ำเต้าเปลือกเขียวกลางนภาพร่างพรายปล่อยไอขมุกขมัวออกมาตลบอบอวนถูกม่านฝนห่อหุ้ม ลอยคว้างอยู่ตรงนั้นนี่เป็นเมล็ดพันธุ์วิเศษเป็นสิ่งเดียวที่เทพารักษ์ทิ้งไว้ ฉงฉียื่นมือออกไปเป็นลำดับแรกตะปบไปข้างหน้าพวกมันมาเพื่อสิ่งนี้เพื่อได้มาซึ่งเมล็ดพันธุ์วิเศษ บัดนี้กลายเป็นสิ่งของไร้เจ้าของลอยคว้างอยู่ตรงหน้าจะไม่ใจเต้นได้อย่างไร ฉงฉีเป็นสีแดงทั้งตัวมันคล้ายพยัคฆ์และคล้ายวัวปากกว้างเขี้ยวคมเหมือนพยัคฆ์ร้ายยิ่งนัก และในตากับเขาบนหัวกลับคล้ายคลึงวัวใหญ่ดูร้ายเป็นอย่างมาก ร่างกายมันมีขนด่างเม่นคมกริบทุกเส้นเนื้อตัวสีแดงก่ำราวกับอาบเลือดแล้วแห้งเหือดจิตสังหารรุนแรงยิ่งนัก นอกจากนี้มันยังมีปีกประหนึ่งปีกปีศาจคู่หนึ่งแดงฉานและน่ากลัวสะเทือนฟ้าดินแยกได้ ดวงตาเขียวมรกตดุจดั่งมารร้ายเมื่อปลายตาแวบหนึ่งทำให้จิตวิญญาณของผู้คนสั่นคลอนเทพารักษ์ควรตายตั้งนานแล้วยืนหยัดหายใจรวยรินมาถึงป่านนี้ ถึงอย่างไรก็ปกป้องสำนักโบราณเสื่อมโทรมไม่ได้เมล็ดพันธุ์เป็นของข้า มันรวดเร็วอย่างยิ่งเมื่อกางปีกพลันเกิดพายุฟ้าคะนองทำให้ผู้คนหวาดกลัว อักขระท่วมท้นฟ้าดินสว่างไสวอย่างยิ่งยวดทั้งยังมาพร้อมกับไอเลือดขัดขวางผู้อื่นอยู่ภายใน หลบไป หลังจากชายชราผมขาวโหวดวาดหนึ่งเสียงมือถือดาบหักฟาดอักขระพวกนั้นกระจายทั้งยังส่งเสียงโคร้ง อาวุธล้ำค่าที่ปลุกเสกจากขนหนามแหลมที่ฉงนี้ใช้ระเบิดทันทีเข็มวิเศษแดงฉานนับไม่ถ้วนลอยล่องแทบจะทำอันตรายนกกระจอกกลืนฟ้าและตัวอื่นๆการต่อสู้ดูเดือดสงครามน่ากลัวทั้งสองกระแทกชนอย่างรวดเร็วจากนั้นเสียงผลบอก็ดังขึ้นกรงเล็บสีเลือดถูกฟันจนขาดร่วงลงบนปฐพีใหญ่โตกว่ายอดเขาเสียอีกเลือดไหลพรั่งพรูผู้คนหวาดผวาแม้แต่ผู้กล้าสูงส่งกลางนภาต่างแปรเปลี่ยนสีหน้า การกระทำของชายชราผมขาวน่ากลัวเหลือเกินทำให้ผู้คนหวาดหวั่นพรั่นพรึง ทำร้ายนกกระจอกกลืนฟ้าหักกรงเล็บฉงฉีนี่มันน่าตะลึงเหลือเกินปังผีแก่อุ้มน้ำเต้าเปลือกเขียวไว้ในอ้อมอกพูด้วยใบหน้าเศร้าอันไม่สิ้นสุดว่า ลาก่อนไม่พบเจอกันอีกต่อไปเจ้าทำดีมากทำให้ข้าละอายใจศาลาปิดฟ้าของข้ากลับให้เจ้ามาคุ้มครอง เมื่อวาจาเหล่านี้เปล่งออกมาคนทั้งหมดต่างอกสั่นขวัญแขวนเขาเป็นใครกันแน่ยายจึงเอ่ยถ้อยคำเหล่านี้ออกมา โดยเฉพาะลูกศิษย์แห่งศาลาปิดฟ้าที่ตกตะลึงยิ่งกว่า ความหมายในคำพูดของชายชราทำให้พวกเขาใจเต้นแรงมากขึ้น ไม่อาจเชื่อเลยแม้แต่นิดนี่เป็นปรมาจารย์หรือ เจ้าเป็นผู้ใดกันแน่ นกกระจอกกลืนฟ้าตะโกนเสียงดัง ฉงฉีเบิกตาเขียวมรกตจนกว้าง จิตสังหารตลบอบอวนมันถามว่า เจ้าเป็นใครกันแน่ แม้จะสามารถคาดเดาได้ แต่พวกมันพิสูจน์ให้แน่ชัดนี่มันโนน่ากลัวเหลือเกิน ตัวตนและสถานะของชายชราน่าตกใจเล็กน้อย ข้าเป็นใคร ชายชราผมขาวพึมพำแววตางนองงองอเล็กน้อย จากนั้นก็ลืมตาโดยพลันยิงลำแสงออกมาสองเส้น สะเทือนก้อนเมฆเต็มท้องฟ้ากระจายแล้วกล่าวว่า ข้าเป็นศิษย์กำพร้าคนหนึ่งผู้บุกเบิกศาลาปิดฟ้า อะไรนะ คนทั้งหมดที่ได้ยินวาจานี้ต่างตกตะลึง ร่างกายสั่นระริกนี่มันน่าตะลึงเหลือเกิน ชายชราเป็นปรมาจารย์ผู้ก่อตั้งศาลาปิดฟ้าหรือ ท่านเป็นศาสดาแห่งสำนักเราจริงหรือขอรับเจ้าสำนักมู่เหยียนและเท่าหลิวต่างเสียงสั่น นี่มันสะเทือนขวัญอย่างแท้จริง ไม่อาจเชื่อทั้งหมดนี้ได้ และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ กลับรู้สึกหวาดกลัวนี่เป็นบุคคลที่น่ากลัวปานใดกัน ก่อตั้งดินแดนสุขาวดีแห่งนี้ด้วยมือตนเอง และยังอยู่ในโลกมนุษย์งั้น หรือนี่มันไม่สมจริงลวงตาเสียจริง สิ่งมีชีวิตมากมายต่างสะดุ้งสะเทือน รุกรานที่นี่หมายได้รับโชค นี่เป็นวาสนาหรือหายนะกันแน่ บนชั้นฟ้าสิ่งมีชีวิตร่างมนุษย์แห่งเขายีซาน ฉงฉี สิ่งมีชีวิตจากเขาเทพเจ้าดาวตกทิศใต้และนกกระจอกกลืนฟ้าล้วนตื่นตระหนกตกใจ จากนั้นกระจ่างใจถึงว่าชายชรายิ่งใหญ่ปานนี้เป็นปรมาจารย์หนึ่งรุ่นนี่เองบุกเบิกศาลาปิดฟ้า เขาเป็นบุคคลมีอิทธิพลแห่งบรรพกาล เป็นผู้ยิ่งใหญ่มีขั้นบำเพ็ญเช่นนี้ถือเป็นเรื่องปกติ ชาวศาลาปิดฟ้าเบื้องล่างฮึกเหิมอย่างยิ่งยวด ปรมาจารย์ยังมีชีวิตอยู่หรือวิญญาณบรรพกาลที่ว่า เป็นเขานี่เองคนมากมาย กู่ร้องแผดร้องอย่างงอดอนทนไม่ไหว น้ำตาจวนหลั่งริน ปรมาจารย์สังหารพวกมันให้เหี้ยนเพื่อแก้แค้นให้ใต้เท้าเทพารักษ์ อย่าปล่อยให้รอดไปได้ต้องสังหารพวกมัน มีคนตะโกนด้วยน้ำตา เจ้าตัวเล็กยืนกลางฝูงชนตกตะลึง เช่นกันผีแก่เป็นศาสดาแห่งศาลาปิดฟ้าหรือ สีหน้าของเขาซีดเผือกแต่เดิมถูกชายชราติดตามตลอดเวลา สามารถมองเห็นได้แม้ในยามสะดุ้งตื่นกลางค่ำคืน เขาเคยใช้อีกฝ่ายแทนราวตากผ้าเคลี้ยงอาภรณ์ที่ถอดแล้วลงบนกายของชายชรา เขาเป็นศิษย์กำพร้าคนหนึ่งถูกสำนักใดทอดทิ้งกันแน่ เจ้าโล้นสองพึมพำเกิดความเย็นในก้นบึงหัวใจขนลุกขนชันเป็นระลอก นี่มันน่าตะลึงเหลือเกิน ปรมาจารย์แห่งศาลาปิดฟ้าปรากฏกายหรือนกแดงยักษ์ตกใจจนสั่นระริก ตอนนี้หลังศีรษะของสิ่งมีชีวิตจากเขาหยีซาน ปรากฏวงแหวนวิเศษ อักขระทั่วร่างผนึกกำลัง เผชิญหน้ากับศัตรูคู่แค้น มันเคยเป็นเทพารักษ์แห่งดินแดนตะวันตก ล่วงรู้ความลับบรรพกาลบางอย่างรู้ว่าปรมาจารย์เช่นนี้น่ากลัวเพียงใด สิ่งมีชีวิตร่างมนุษย์แห่งเขาเทพเจ้าดาวตก ทิศใต้มีสีหน้าเคร่งขรึม เส้นทางสีทองใต้ฝ่าเท้าจางหาย ปรากฏอาวุธล้ำค่าสีทองชิ้นหนึ่งในมือเป็นตุงกระดูกทอง ทางด้านนกกระจอกกลืนฟ้าและฉงฉียิ่งไม่ต้องพูดถึง เผยแววตาโหดเหี้ยม เลือดนักสู้ในกายเดือดพล่านอัครลุกโหมพลังปราณเพิ่มขึ้นจนถึงขีดสุด สภาพของชายชราผมขาวไม่มั่นคงเป็นอย่างมาก ประเดี๋ยวมีสติประเดี๋ยวสับสน เขาส่ายหัวอย่างรุนแรงจากนั้นลืมตาขึ้นใช้ช่วงมีสติขว้างน้ำเต้าเปลือกเขียวออกไปทันที วิ่ง ปรากฏริ้วคลื่นสีทองกลางนภาประหนึ่ง เส้นทางบรรทุกน้ำเต้าออกไปไกลหายลับไปในสุดขอบฟ้า เจ้าฝังรากที่ไหนศาลาปิดฟ้าในภายภาคหน้าก็กำเนิดใหม่ที่นั่น ต้นตระกูลพินาศได้ แต่การสืบทอดจะคงอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ ชายชราผมขาวกล่าวด้วยเสียงแผ่วเบา แต่กลับสะเทือนทั่วฟากฟ้า ชาวศาลาปิดฟ้าต่างถูกกระตุ้นอย่างใหญ่หลวง ร้องตะโกนตามพร้อมกันย้ำเตือนวาจาเหล่านี้ เสมือนเห็นความหวังอันเจิดจ้า ตาแก่เจ้า สิ่งมีชีวิตร่างมนุษย์จากเขาเทพเจ้าดาวตกทิศใต้พิโรธ จะคลาดกับเมล็ดพันธุ์วิเศษจริงๆงั้นหรือ นกกระจอกกลืนฟ้ากางปีกหมายไล่ตามไป ฉงฉีกับสิ่งมีชีวิตแห่งเขาหยีซาน เตรียมจะพุ่งขึ้น ไล่ตามน้ำเต้าเปลือกเขียวนั่นไป ชายชราผมขาวเบ้าตากลวงมือถือดาบหัก แล้วพลิกวาดอักขระประหลาดจำนวนมากผนึกสวรรค์ทันที พันธนาการสี่ทิศทำให้พวกมันหมดทางจากไป ฆ่าผีแก่นี่เสีย สงครามที่น่ากลัวที่สุดปะทุขึ้น สิ่งมีชีวิตทั้งสี่ลงมือพร้อมกันโจมตีปรมาจารย์แห่งศาลาปิดฟ้า หมายสังหารเขาให้ดับสูญ ไปเถิดค่อยสร้างศาลาปิดฟ้าใหม่ในวันหน้า ชายชราผมขาวตะโกนบอกแก่ฝูงชนเบื้องล่าง น้ำเสียงของเขามีความเงียบเหงาและอ่อนระโหยโรยแรง ทั้งยังมีความหวังแฝงความหมายมากมายเหลือเกิน อย่าปล่อยให้หนีไปได้แม้แต่คนเดียว สังหารพวกมันให้เหี้ยน ฉงฉีและนกกระจอก กลืนฟ้าตวาด ไปพวกเรารีบไป เจ้าสำนักตะโกนเสียงดังนำฝูงชนฝ่าวงล้อม เขารู้ดีว่าสภาพของปรมาจารย์ไม่สู้ดี บางครั้งมีสติบางครั้งสับสน เช่นนี้อาจเกิดปัญหาใหญ่ได้อยู่ที่นี่นานกว่านี้ไม่ได้ สงครามกลางนภาดูเดือดอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ละอองเลือดแตกกระเด็น หลังจากชายชราผมขาวถูกตะปบเนื้อหัวไหล่หลุดชิ้นหนึ่งก็คลุ้มคลั่งอย่างสิ้นเชิง แม้เบ้าตากลวงแต่จิตสังหารกลับโชติช่วงจนถึงขีดสุด พลุบเขาโบกดาบหักฟันแขนของสิ่งมีชีวิตร่างมนุษย์แห่งเขาหยีซานนั่นขาดทะลวงเขตพันธนาการหลุดร่วงลงมา สังหาร ชายชราอาบเลือดแผ่นหลังถูกโจมตีอีกครั้ง แต่ดาบของเขากลับสว่างเจิดจ้า ประหนึ่งแสงชั่วร้ายส่องลงมาจากนอกโลก ทำลายพินาศย่อยยับอย่างง่ายดาย เสียงผลบอดังขึ้นไม่ขาดสายฉงฉีคำรามอย่างโกรธา อุ้งมือท่อนหนึ่งถูกฟันขาดลอยตกลงไป ตามมาด้วยเสียงแผดร้องด้วยความโกรธเกรี้ยวของนกกระจอกกลืนฟ้า ปีกข้างหนึ่งขาดไปหนึ่งท่อนถูกหั่นจนขาด และผู้กล้าจากเขาเทพเจ้าดาวตกทิศใต้ก็ขาเย็นวาบเลือดพวยพุ่งแล้วขาดตกลงไป ชายชราบ้าบิ่นอย่างน่าตกใจเมื่อตนได้รับบาดเจ็บก็ทยอยจัดการพวกมันให้บาดเจ็บ ดาบหักเล่มนี้ไร้เทียมทาน ร่างกายของสิ่งมีชีวิตเลือดบริสุทธิ์ข้าอยากกัดสักคำบนผืนดินเจ้าตัวเล็กกล่าว เขาเกลียดชังสิ่งมีชีวิตบนท้องฟ้าเหล่านั้นอย่างยิ่ง แต่เลือดเนื้อล้ำค่านั่นย่อมมีความดึงดูดเขาอย่างใหญ่หลวง ชาวศาลาปิดฟ้ากำลังฝ่าวงล้อมเริ่มถอยทัพครั้งใหญ่เจ้าตัวเล็กอยากจะพุ่งเข้าแบกขาขาดท่อนนั้นไป แต่ก็ทำได้เพียงคิดเท่านั้นไม่อาจทำตามใจได้ ทันใดนั้นเจดีย์น้อยที่แวววาวดั่งหยกยาวไม่เกินนิ้วส่องสว่างพุ่งออกไปดังซึ้ง รัศมีแสงกระพริบเขมือบท่อนแขนของสิ่งมีชีวิตเขายีซาน กระพริบอีกคราเก็บอุ้งมือของฉงฉี ปีกนกกระจอกกลืนฟ้าขาของสิ่งมีชีวิตเขาเทพเจ้าดาวตกทิศใต้ไปแล้ว เจ้าตัวเล็กเบิกตาจนกลมไกลว้าง มองซ้ายทีขวาทีพบว่าไม่มีผู้ใดรู้สึกตัว หัวใจของเขาเต้นตึกตักสาวเท้าวิ่งหนีทันที ไม่กล้าเข้าใกล้บริเวณนั้นด้วยเกรงว่าสิ่งมีชีวิตบนฟ้า จะคลุ้มคลั่ง เสียงซึ้งดังขึ้นรัศมีแสงขาวบริสุทธิ์ สว่างวาบเจดีย์น้อยกลับมาประหนึ่งคนกินอิ่ม หน้าเจดีย์กลมกลึงเงียบงันไม่ขยับอีกต่อไป สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในเสี้ยววินาที นกกระจอกกลืนฟ้าและฉงฉีเรียกเศษอวัยวะ แต่กลับสัมผัสไม่ได้ล้วนแปรเปลี่ยนสีหน้าจากนั้นก็คลุ้มคลั่ง พวกมันสามารถเชื่อมชิ้นส่วนอวัยวะได้ ไม่กลัวถูกฟันขาด แต่ไม่คิดว่าเพียงชั่วประเดี๋ยว อวัยวะที่ขาดหายกลับไร้ร่องรอยเสียอย่างนั้น ใคร สิ่งมีชีวิตทั้งสี่พิโรธนี่มันช่างน่าขันกลับทำแขน ขาปีกกรง เล็บสูญหายจะให้รู้สึกอย่างไร พวกมันคิดว่าจะต้องมีมือดีแข็งแกร่งเร้นกายในมุมมืดเป็นแน่ขโมยสิ่งเหล่านี้ไปโกรธแค้นในบัดดล ชายชราผมขาวจู่โจมมือถือดาบหักไร้เทียมทานกระแสเสียงดังสนั่นแสงสว่างเจิดจ้าพร่าตา แต่ทว่าในตอนนี้เองดาบโบราณที่ปักกลางศีรษะของเขาสั่นไหวแผ่วเบาปล่อยแสงขมุกขมัด ทำให้ร่างกายของเขาโอนเอ็นขึ้นมาทันทีเลือดสีดำหลั่งไหลออกมาจากกะโหลกของเขา ไป เจ้าสำนักมู่เหยียนและเท่าหลิวมีแววตาดั่งสายฟ้าเมื่อเห็นฉากนี้พวกเขาก็เข้าใจแล้วว่า ปรมาจารย์ยิ่งใหญ่เพียงนี้ใหญ่จึงให้พวกเขาถอยทัพ หนึ่งเพราะสติของเขามีปัญหาและดาบโบราณที่ปักอยู่กลางกะโหลกเขาเล่มนั้นเป็นปัญหาใหญ่อย่างแท้จริงเป็นฝีมือผู้ใดกันแน่ปักดาบทะลวงกะโหลกของปรมาจารย์น่ากลัวเหลือเกินเพียงคิดก็รู้สึกเนื้อตัวเย็นวาบ อาร์คปรมาจารย์แห่งศาลาปิดฟ้าคำรามด้วยความโกรธ ดาบโบราณที่ปักกลางหัวค่อยๆถอนขึ้นทีละนิดส่งเสียงดังครั้งเลือดดำหลั่งรินลงไม่ขาดสาย สังหารสิ่งมีชีวิตทั้งสี่เห็นก็พุ่งไปข้างหน้าพร้อมกัน หกชายชราคำรามลั่นรูปร่างดั่งเทพเจ้าปีศาจเสียงตูมดังขึ้น ลำแสงของดาบหักในมือลุกโชติช่วงกว่าเดิมประหนึ่งดวงอาทิตย์เขาประสานเป็นหนึ่งกับอาวุธของตนต่อต้านดาบโบราณ สังหารหนึ่งเสียงคำรามลั่นในตากลวงของเขามีแสงแวววาวหนึ่งเส้น ผลไปสังหารสิ่งมีชีวิตทั้งสี่ดาบหักสว่างเจิดจ้าฟาดฟันสี่ทิศเพียงชั่วครู่ที่นี่มีขนนกลอยล่องกระจัดกระจายกรงเล็บแตกทลายเลือดแตกกระเด็นเซนซ่าน